สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปักเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
นิ้วค่ะ
ค่ะลูกค้าคราวนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงคะสีนะคะลูกค้าค่ะ เป็นงานเมกาล็อต เอส พี ค่ะ ตัวนี้นะคะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะจำนวนร้อยตัวบวกลบค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันแนะนำแนะนำเลยกางเกงยีนรีวายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานของ ยู เอส เอ ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ จะไม่ใช่สียีนนะ
จะไม่ได้ยีนโลสีล้วน
ลูกค้าค่ะ จะไม่ใช่เป็นสียีน จะเป็นสีคะคะมา ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีขาวสีเทาสีน้ำเงิน
มีค่ะ
สีน้ำตาลนะคะลูกค้าจ๋า
มีค่ะ
มีมาหมดนะคะ
เน้นมีสีเนาะ
ใช่ค่ะ
เน้นสีมาเลย
เน้นเป็นสีที่ไม่ใช่สียีน สีฟ้า สีบลูยีนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาตัวแรกเป็นตัวแรกเป็นสีดำค่ะลูกค้า
เป็นสีดำตัวแรกเป็นรีวาย
เป็นรีวายแต่ว่าเป็น
ตัวที่สองก็
รีวาย
รีวาย ตัวที่สาม
รีวาย
ตัวที่สี่
รีวาย
เราเราไม่ต้องไล่อะไรแล้ววันนี้ เราไล่ตัวแรกถึงตัวที่ร้อยดีกว่านะ
ใช่ค่ะอ่ะเอวยี่สิบเจ็ดไปแล้วต่อด้วยเอวยี่สิบเก้าอีกสักตัวค่ะลูกค้าจะเรื่องป้ายข้างหลังของเขานะคะลูกค้าจะบางบางตัวเป็นป้ายหนังแบบนี้บางตัวเป็นป้ายหนังดำแบบนี้นะคะลูกค้าจะมีค่ะมาอยู่ในนี้เลยต้นทุนสุดคุ้มมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรีวายผู้หญิงนะลูกค้าขาสีสันคะคะมา
เป็นป้ายหนังแบบนี้ก็ยังเป็นรีวาย
อ่าสีคะคะมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่าสีอะไรเยอะสีอะไรจะน้อยแต่พูดจริงๆจากใจกระสอบนี้ใครชอบสีดำลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ใครชอบสีดำ
ใช่ค่ะ สีโทน เข้มๆเนาะ
โทนสีดำค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ อ่ะเป็นป้ายเล็กๆแบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลยแนะนำแนะนำค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแนวกางเกงยีนอยู่แล้วขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นตกต้นทุนต่อตัวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครอยากขายงานกางเกงยีนผู้หญิงแต่ไม่รู้จะขายอะไรเอายีนรีวายผู้หญิงไป
เอาไปค่ะ
ลูกค้าจ๋ายีนรีวายผู้หญิงนะลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาไป present เลย
ว่า
บางบางแบรนด์
อุ๊ยต่างค่ะ
บางแบรนด์ลูกค้าต้องอธิบายว่าเอ๊ะอันนี้แบรนด์คืออะไรอันนี้คือแบรนด์อะไร
ค่ะ
ลูกค้าค่ะตัวนี้ใครๆก็รู้จักนะคะรู้จักกันแบบว่าทุกคนเลยพูดถึงยีนหลักๆเลยที่เรานึกถึงคืออะไรรีวายลีแรงเลอร์นะคะลูกค้าจ๋าแต่ตัวนี้เป็นรีวายล้วนทุกตัวนะคะ
รีวาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีสีอื่นๆปนมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเพราะของเขามีคละสีอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าแนะนำแนะนำเลยกระสอบนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเป็นสินค้าคัดเกรด เอ ของเรานะคะ
ใช่ค่ะใครอยากได้ต้นทุนลดลงกว่านี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อเลยค่ะสองกระสอบนะเรามีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะลูกค้าจ๋าจากยอด สอง หมื่นสี่พัน บาทจ่ายเพียง สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสำหรับใครที่ซื้อสองกระสอบแต่ค่ะใครที่อยากได้ลดลงไปอีกลดแบบเยอะๆลดแบบจัดเต็มนะคะลูกค้าจ๋าสิบกระสอบนะคะเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสวยๆยั่วๆเลยนะคะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายประจำอยู่แล้วขายงานรีวายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าหมวดนี้อยู่ในนี้ต้นทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นถ้าเป็นรีวายแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปทำราคาได้
ใช่ค่ะ
ขายสามร้อยห้าสิบขายสี่ร้อยนะคะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องทรงขาคะนะมีตั้งแต่ทรงแบบเขาเรียกอะไรคะเดฟนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะขามาแต่ว่าเอาจริงๆจากที่หยิบขึ้นมาเรายังไม่เจอขาม้า
มีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่เป็น
แต่
skinny เนาะ
แต่ว่าไม่ได้การันตีเนาะ
ใช่
ไม่ได้การันตีว่าจะเจอหรือไม่เจอแต่ว่าจากที่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้ยังไม่เจออาจจะอยู่ในกองนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับ้ขาม้านี่แล้วแต่กระสอบว่ากระสอบไหนจะติดมาเยอะมาน้อยนะคะ
ค่ะ ได ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่กระสอบนี้เน้นเป็นกระบอกเล็กเน้นเป็นเข้ารูปค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยอยู่ในนี้ต้นทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทเท่านั้นคุ้มๆยั่วๆค่ะลูกค้าจะซื้อสองกระสอบได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบยีนดำนะต้องตัวนี้เลยค่ะ
แนะนำ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครชอบยีนดำต้องตัวนี้นะคะหรือว่าถ้าใครบอกว่าอุ้ยพี่แบบว่าอยากได้เป็นกระสอบใหม่อยากลุ้นอยากเปิดเองลูกค้าจ๋ากระสอบใหม่เราก็มีพร้อมจัดส่งแต่ถ้าใครรับกระสอบนี้ได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าเอาฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยลูกค้าจ๋าสงกรานต์นี้บัคของเราขออนุญาตหยุดสามวันเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นลูกค้าสามารถเข้ามาที่บริษัทบัคได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่สามวันเท่านั้นแต่ขนส่งนะลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงเรื่องขนส่งใครอยากเอางานไปขายช่วงสงกรานต์ต้องสั่งช่วงนี้ลูกค้าจ๋าสั่งช่วงนี้ได้เลยนะคะยังไม่อยากขายช่วงนี้ไม่เป็นไรซักรีดรอนะคะสงกรานต์ปุ๊บเอาออกขายได้เลยนะคะหรือแนะนำว่าให้ขายตั้งแต่ช่วงนี้ได้เลยบางท่านก็ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ตั้งแต่ช่วงนี้ก่อนกลับบ้านนะคะลูกค้าขาใครที่ขายอยากขายช่วงสงกรานต์แนะนำให้สั่งช่วงนี้ได้เลยขนส่งเรายังได้เรื่อยๆนะช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ยังกระจายปกตินะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเข้าเดือนเมษาแล้วนี่เริ่มมีสะดุดแล้วนะคะลูกค้าจ๋าใครสนใจตั่วไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาอยู่ต่างจังหวัดสั่งซื้อสินค้าก่อนค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้กับบริษัทบัคลาวอยู่แถวกรุงเทพแถวปริมณฑลลูกค้าจ๋าเข้ามารับสินค้าเองได้ทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลย มาไม่ถูกค่ะ ลูกค้าจ๋าโทรหาเบอร์ที่ขึ้นหน้า Facebook ได้เลย ขอ location เพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะหรือว่า add ไลน์
ใช่ค่ะ
เบอร์ที่หน้าเพจค่ะ add ไลน์ได้ทุกเบอร์นะคะหรือจะทักหาแอดมินตอนนี้ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
หรือจะทักไลน์ Official ของเราก็ได้นะคะลูกค้าจะเอ่อ Official ของเรานะคะ add ไปที่ แอท bucthailand นะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืม at ข้างหน้านะคะตามด้วย BUC นะคะ T H A I L A N D นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะกลับมาที่กางเกงอีกรอบค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงาน ยู เอส เอ เป็นกางเกงยีนรีวายนะคะเน้นเป็นสีสันเข้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีทุกสีเลย แต่ถ้าอยากได้โทนเข้มๆลูกค้าจ๋าแนะนำกระสอบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราเหมือนเดินสวนสนาม
ใช่
จริงๆ
น้ำเดินไปพี่เดินมานะคะลูกค้า
<laughs> แล้วค่ะบางตัวอาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายแต่ยังคงเป็นรีวายนะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นรีวายนะ แต่ว่าเป็นผ้าลูกฟูก
อ่า อ่ามีติดมา
อุ้ยอันนี้ก็บอกอันนี้ออกแนวขอบขาม้าไหมน้ำใช่ขาม้าไหม
ไหนอ๋อนี่ขาม้าค่ะใช่ใช่ขาม้านะคะ
ใช่ อาจจะมีมาบ้างเรื่องทรงขามีขามาค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็ขามาเช่นเดียวกัน งาน ยู เอส เอ แต่ว่าเป็นไซส์ของคนไทยทั่วๆไปเลย เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่นะคะ มีขามาอยู่ในนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราไม่ได้การันตีว่าเอวขนาดไหนจะมาเยอะหรือมาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมีโฮเลเตอร์ติดมาหนึ่งตัวนะคะสีขาวๆตัวนี้นะยังเป็นแบรนด์นะคะลูกค้าจะติดมาหนึ่งตัวแบรนด์นี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะใส่ดีใส่ทนใส่ทานเหมือนกัน
อุ้ยยังเป็นแบรนด์อยู่ ค่ะ ราคา ราคาดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะราคาใกล้เคียงกันนะคะลูกค้าจะอ่ะรีวายรีวายจ้า
รีไวซ์ซื้อมาแต่ใส่เนาะอาย
<laughs> ซื้อมาแต่บัคนี่แหละค่ะ ใครอยากได้รีวายค่ะมาซื้อที่เราได้เลยนะเราขายยกกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าราคากระสอบนี้
<laughs> อ่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทั้งหมดนี้เลยป้าร้อยตัว
ร้อยตัวค่ะ
ร้อยตัวหนึ่งหมื่นสองพัน บาทตกตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าบางกระสอบ ลูกค้าจ๋าอาจได้เก้าสิบเก้าตัว บางกระสอบอาจจะได้ร้อยหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ลูกค้าต้องไปนับช่วยๆอีกทีหนึ่งแต่อันนี้เราเป็นการประมาณการให้นะคะ
ใช่ค่ะ ร้อยตัวบวกลบนะคะลูกค้าจ๋าปะ
ใช่ค่ะ
สวยเดี๋ยวจะว่าไม่มีสีอ๋อนี่คู่กันได้เลย
สวยจริง อุ้ยนี่นี่ อุ้ยสวยนะ
แดงน้ำตาลสีเจ็บสีปวดหรือจะเอาสีขาวไปอีกหนึ่งตัวลูกค้าค่ะเอาสีขาวไปด้วยหนึ่งตัวนะคะนี่
ค่ะ อุ้ยสวยเลย
สีสันก็มีมา
อุ้ยอยู่ในกล้องสวยมากค่ะ
สวยเลยเนาะ
ใช่สามสีนี้คือไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าร้อยยี่สิบตัวละร้อยยี่สิบบาทอยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋าเอาไปคัดทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำไปแยกรุ่นทำราคานะคะลูกค้าจ๋ายิ่งใครที่เล่นยีนอยู่แล้วนะจะค่อนข้างรู้จักราคานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับงานรีวายของเรา แต่พูดถึงนะตามท้องตลาดนะตาสีตาสาเลยตาหนูเนี่ยลูกค้าค่ะ
ตาสีตาสา
แบบว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ยีนไม่ค่อยซื้อยีนนะคะลูกค้าจ๋าเวลาไปเจอที่ตลาดก็สามร้อย
อุ้ย ค่ะ
สี่ร้อยนะ
อัน
สำหรับงานรีวายนะคะ
อันนี้เป็นฟอกเหมือนแนวมัดยอมเนาะปลายขาของเขาแต่งด้วยนะ
อัน อันนี้ทรงสวยมาก
อุ้ยสวยอ่ะ
เหมือนทรงแฟชั่นทรงลุงเลยอะเนาะสว่ยเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสะโพกใหญ่ๆนิดนึงนะคะสวยเลยนะคะ
ใช อ่ะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้รับเป็นกระสอบใหม่ไปรุ่นเองก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าแต่จะให้ดีนะคะ อะไรนะคะ
อะไรคะ จะให้ดียังไงนะคะ
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะซื้อครบยอด สองหมื่น นะคะจะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะสมาชิกไม่มีวันหมดอายุค่ะลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
อ๋อ อ่ะลูกค้าจ๋าแจ้งใหม่แจ้งใหม่งาน ยู เอส เอ ของเรามีแค่กระสอบรีวิวนี้กระสอบเดียวเท่านั้นลูกค้าจ๋า ถ้าอยากได้รีบซี
ปล่อยให้ไลฟ์ขายตั้งนาน
เอฟ ได้เลย ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
มีกระสอบนี้กระสอบเดียว
ใช่
ไม่เป็นไรเรามีเป็นรีวายญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่น
รัวจ้ะเรามีเป็นรีวายงานญี่ปุ่นนะคะอันนั้นเป็นผ้ายีนเป็นงานยีนเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะเป็นเป็นหมวดนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นงานญี่ปุ่นค่ะงามใช่ค่ะ
เก้าพันห้าร้อยบาท อ๋อญี่ปุ่นก็มี หรือว่าเก้าพันห้าร้อย ก็ได้ยังไม่จบยังจะขาย เก้าพันห้าร้อย
อ๋อ
อยู่
ยังจะขายยีนของผู้หญิงเราอยู่อ่ะลูกค้าจะมีนะมีให้ลูกค้าเลือกอยากได้เป็นสีสันเอาเป็นหมวดนี้แต่ถ้าอยากได้เป็นยีนล้วนไปเอาหมวด
ยังจะ อ่ะก็มี ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย
อ่าใช่
ได้เหมือนกันค่ะลูกค้า
หมวดหมวดยีนล้วนหมายถึงสียีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสียีน
ใช่ค่ะเน้นเป็นสียีนเลย
ถ้าสียีน เก้าพันห้าร้อย ถ้าเป็นสีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทงานญี่ปุ่นเรามีนะคะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอุ้ยซื้อสองกระสอบได้นะน้ำ
ได้รวมๆกันได้
ได้เลย
อุ้ยหรือว่าจะเอาเป็นงานยีนหนึ่งลูกก็ได้นะ
ได้ส่วนลด ยีนหนึ่งลูกเนาะเป็นสีเป็นสีอีกหนึ่งลูก
เอาเป็นสีหนึ่งลูก ใช่ค่ะมีส่วนลดให้ด้วยหนึ่งพันบาทนะคะ
ได้ส่วนลดด้วย คุ้มมากๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแต่ถ้าใครชอบกระสอบนี้ชอบยีน
นะ ทำไม
ไม่ไม่เว้น
ทำไมตัวเองโกงจังเลยอะ
ไม่เว้น
ทำไมตัวเองโกงจังเลยอะ
ก็เขาเอามาเป็นหอบอ่ะ ไม่เว้นให้พี่มิ้นอ่ะ
เมื่อกี้เริ่มเรื่องศาสนาตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มจับมามาเป็นหอบแล้ว
เริ่มหอบมาแล้วนะ
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีสันแบบนี้สวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครอยาก
อุ้ยเป็นป้าย
ใครอยากลองงานญี่ปุ่นหนึ่งลูกก็ได้งานอเมริกาหนึ่ง้ลูกก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบรีวิวงานอเมริกากระสอบนี้ก็ได้แล้วงานญี่ปุ่นเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะพร้อมจัดส่งนะคะ
ได ค่ะ ต่างขาดค่ะ ได้เลย
เอาจริงๆจะส่งได้พรุ่งนี้เลยนะจะส่งออกจากบริษัทพรุ่งนี้ได้เลยถ้าลูกค้าโอนเงินวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะส่งพรุ่งนี้ได้เลยของถึงลูกค้าไม่นานค่ะ
ได้ ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะโอ้โหสีสันค่ะลูกค้าจากคะคะมานะสีขาวนะคะสีดำสีแดงสีชมพูนะคะลูกค้าจ๋ามีแต่ถ้าใครชอบสีดำนะลูกค้าค่ะกระสอบนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ
มีค่ะ ใช
แบบว่าสีดำค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจริงๆเป็นสีมาตรฐานนะ
่ ค่ะ ใช
เป็นสี่ที่ใครๆก็ใส่เป็นสีที่ใครๆก็มีนะสำหรับยีนสีดำนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใหม่ไหม
โอ้ป้ายห้อยยังมืออยู่เลย
น้ำใหม่มากค่ะ ลูกค้าจ๋าพร้อมขายเลยพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าจะไปเปิดตลาดช่วงเย็น สินค้าไม่พอขายลูกค้าจ๋าเข้ามาเอาที่บัคก่อนได้ เข้ามารับสินค้าก่อนได้ ไปเติมไปตุนในร้านก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะลูกค้าจ๋าไซส์อาจจะไม่ได้เจอใหญ่มากนะคะ S M L นะคะ เอ็กซ์ แอล อาจจะไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าจะอยู่ประมาณ S M L นะเหมือนตัวนี้ก็น่าจะเป็น L หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล ประมาณ L เนาะ
ใช่ประมาณสามสองสามสามประมาณนี้
ตัวนี้ประมาณ ประมาณ L นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์คะนะคะลูกค้าจ๋าไซส์บ้านเราทั่วไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันแนะนำแนะนำอุ๊ยอันนี้เป็นออกแนวสีตุ่นตุ่นสีฟอกสีเทา
ใช่คล้ายๆสีฟอกเนาะแต่หนูว่าสวยนะ
ใช่ สวยจริง
สวยจริงๆสวยอยากอยากหุ่นดีอยากใส่ได้สวยอะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะแนะนำแนะนำสำหรับหมวดนี้เรื่องป้ายนะคะมีทั้งป้ายเล็กป้ายใหญ่นะคะลูกค้าจ๋ามีคะคะมานะ
ค่ะ ใช่ เป็นป้ายหนังสีดำแบบนี้ ป้ายหนังสีน้ำตาลนะคะ ป้ายเล็กๆมีหมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยโอ้ยสีชมพูสีชมพูสีชมพูค่ะลูกค้าจ๋าสีสันจริงๆนะคะคะคะมานะคะแนะนำเลยหมวดนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทได้ห้าหนึ่งศูนย์สวยๆแบบนี้เลยไซส์ยี่สิบแปดนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันทุกตัวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนลีวายนะคะผู้หญิงค่ะคะสีนะคะเป็นงานเมกาล็อต เอส พี ตัวนี้ค่ะจำนวนร้อยตัวบวกลบนะคะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ